เป็นขั้นตอนการทำ CPR นะครับ เพื่อช่วยคนที่หมดสตินะครับ ให้ฟื้นคืนชีพนะครับ เริ่มแรกนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ประเมิน ผู้ป่วยก่อนปลุกเขาก่อนว่าเขามีสติไหมให้ตบที่ไหล่เขาครับ คุณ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 นะครับ เริ่มแรกนะครับ ถ้าเขาไม่ตื่นใช่ไหมเราก็โทรหาหมายเลขหนึ่งหกหกเก้านะครับ โทรรถหารถพยาบาลนะครับ ทีนี้ พอเริ่มเราต่อไปนะครับ เราก็ขั้นตอนต่อไปเราก็ ถ้าเป็นผู้ชายนะให้ให้เปิดเสื้อเขาขึ้นนะครับ เพราะว่าเราจะรู้ว่าจุดที่เราจะปั๊มหัวใจคือตรงไหน ก็คือเราก็วัดจากกึ่งเส้นกึ่งกลางก่อนลำตัวก่อนแล้วก็วัดจากหัวนมนะมาก็อยู่ประมาณนี้นะครับกึ่งกลางอ่าแล้วใช้ที่ อ่าส้นมือนะครับ ตรงนี้ข้างที่ถนัดเอาวางภาพไปลงไป แล้วก็เอามือข้างที่ไม่ถนัดซ้อนลงไปอย่างนี้นะครับอ่าถ้าให้แขนตึงนะครับอยู่ตลอดเวลา เวลาเราทำนะครับ ให้ทำให้นับแบบนี้นะครับหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ โอเค เราทำสามสิบครั้งนะครับ แล้วก็สลับไปกับเป่าปากด้วยแต่ปัจจุบันเขาไม่นิยมให้เป่าปากแล้วเพราะว่ามันมีโรคเยอะใช่ไหมครับ เราแค่นวดหัวใจไป สามสิบครั้งนะครับ ต่อหนึ่งนาทีให้ให้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบครั้งนะครับ โอเคครับ